SunitJo Travel Channel ครับ ผมนั่งอยู่ที่ Keelung Harbor นะครับ เป็นท่าเรือ เมืองเกลังนะฮะ ผมมาเมื่อคืนนี้จากไทเปนะครับ นั่งรถไฟมา 45 นาทีก็ไม่ไกลครับ เป็นเมืองท่าที่สวยงามครับ สิ่งที่ผมคาดหวังที่ผมจะมาที่นี่คือผมอยากจะมา ดูตลาดปลาครับ โอ้โห นี่อะไรเอ่ยนะครับ เวลาถึงคิวเรานะฮะ ผมนั่งทานกาแฟนะครับ เวลาถึงคิวเรามันจะดังแบบนี้ครับ ประเทศไทยมีหรือเปล่าไม่ทราบครับ แต่ผมก็เคยเห็นครั้งแรกครับ มันคือ เมนูอาหารเช้านะฮะ ที่ท่าเรือแห่งนี้นะครับควันขโมงเลยครับขโมงโฉงเฉงครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับ ไม่หนาวนะฮะ นี่ครับ นี่คืออาหารเช้าของผมนะครับ ที่ เมืองเกลังประเทศไต้หวันนะฮะ ก็เมื่อสักครู่ผมเกริ่นนำไปแล้วเรื่องที่ว่าสิ่งที่ผมคาดหวังว่าจะมาที่นี่นะฮะ ก็คือ ผมอยากจะมาถ่ายตลาดปลานะครับแต่วันนี้บังเอิญมันมาตรงกับวันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์นะเป็นวันหยุดของสัปดาห์นะครับ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะ ผมมาผมไม่มีจุดหมายปลายทางคือผมถามเขาว่าที่ไหนมีตลาดปลา ก็มีคนบอกผมนะครับว่าที่เมืองเกลังเนี่ยเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ อันดับแบบติดอันดับเลยนะของประเทศไต้หวันนะครับ ผมก็เลยมาครับ ผมก็ถามคนนั้นคนนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหน ผมได้สถานที่ location มาแล้วว่าจุดที่เขาเป็นตลาดปลาจริงอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ยากก็มีคนบอกผมว่าวันนี้คือวันหยุด เมื่อคืนเนี่ยคือวันหยุดนะครับ แปลกมากฮะ แม้กระทั่งพนักงาน reception ของโรงแรมนะครับ ผมพักที่นี่ครับ คืนละ1,500นะฮะ เป็นโรงแรม ที่ดีที่นี่ฮะ ก็โอเคนะครับ โรงแรมอื่นก็ประมาณ 1,200 แต่โรงแรมอื่นมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมพักโรงแรมนี้ ผมไม่ได้เอาชื่อมานะครับ อยู่ตรง บริเวณท่าเรือ Harbor เกลัง Harbor ตรงนี้พอดีนะครับ ไม่อยากก็บอกผมว่า มันเป็นวันหยุดนะครับ ผมจะได้นั่งรถไฟกลับไทเปนะครับ ผมกะว่า จะได้ถ่ายซะเต็มที่เลยนะฮะ ได้พนักงาน reception ก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยครับ ผมถามว่าไม่บอกผมนะ เขาคงไม่เข้าใจครับว่าผมถามอะไรนะฮะ เมื่อคืนผมตื่นมาตีหนึ่งมีคนบอกผมนะว่าก่อนหน้านั้นที่ผมไปเดินตลาดตอนเย็นนะ ผมถามเขาแล้วว่าไอ้ตลาดปลาเนี่ยมันเปิดตอนไหนเขาบอกว่าเปิดประมาณตีหนึ่งถึงตีห้าเฉพาะช่วงดึกแค่นั้นถึงหัวเช้านะครับ ถึงตอนเช้านะฮะแล้วก็ผมก็ โอเคได้เวลาได้สถานที่เรียบร้อย มานอนพักที่โรงแรมตื่นมาตีหนึ่งลงมาตีหนึ่งครึ่งนะตั้งกาปลุกครับ ลงมาเอ้าตลาดมันไม่มีคนไม่มีใครซื้อขายปลากันเลยครับ ปรากฏว่าผมย้อนกลับมาถาม reception ที่โรงแรมอะ เขาบอกว่า no no มันเปลี่ยนกะอีกคนนึงมาผู้ชายคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้เก่งเขาบอกว่ามันไม่มี <laughs> วันนี้มันหยุดอะไรเงี้ยครับ คือมันหยุดคือหยุดอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ยโอ้โหผม มีความรู้สึกที่ไม่ดีเลยอ่ะมันผิดหวังนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับช่างมันครับมันผ่านไปแล้ว แพลนต่อไปของผมก็คือ วันนี้ผมมีไฟล์บินนะครับจะไปโอกินาวานะฮะโดยสายการบิน Peach Air นะครับ Peach Airways ของญี่ปุ่นนะครับเป็น low cost airline ของญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเป็นสายการบินใหม่ผมก็เพิ่งจะนั่งครั้งแรกนะครับใช้เครื่อง Airbus A320 บินนะครับ ก็เครื่องคล้ายๆกับ Air Asia นะฮะ ก็บินชั่วโมงครึ่งนะครับจากไทเปไปโอกินาวานะครับสนามบินเหยาหยวนไปสนามบิน นาฮะนะครับนาฮะนะฮะนาฮะเป็นเมืองหลวงของโอกินาวานะครับ ก็จะไปที่นั่นสัก3วันนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาที่นี่ผมบอกโรงแรมไว้แล้วว่าผมจะกลับมาคุณแน่ใจนะว่ามีตลาดปลานะครับ เขาบอกว่าโอเคครับมั่นใจครับเพราะว่า มันอยู่แค่อาทิตย์ละวันโอเคได้ใจความแล้วผมก็มีความหวังครับผมก็เลยสัญญาว่าเดี๋ยววันที่22 กุมภาพันธ์ครับผมจะกลับมา มาเจอกันแน่ๆครับที่ตลาดปลาตรงนี้นะฮะ คอยติดตามชมครับเพื่อนๆนะฮะ ไม่เป็นไรครับ โอ้นี่ครับ ร้านกาแฟฮะชื่อร้านอะไรเอ่ย ดู บรรยากาศนะฮะด้านนอกอาจจะย้อนแสงนะครับมันย้อนแสง นี่ครับ แล้วก็ กินอาหารเช้าครับ ผมชอบกินกาแฟดำกาแฟสดแบบนี้นะฮะผมไม่ใส่น้ำตาลครับ แต่ว่าไม่ค่อย work ครับมันเป็นกาแฟ ไม่แน่ใจว่าเป็นกาแฟสดหรือเปล่าถ้าเป็นกาแฟสดผมจะรู้นะฮะอันนี้น่าเป็นกาแฟ มันกาแฟชงนะฮะ โอ้ผมไม่ได้เอาซอสมาเลย มีผลไม้ด้วย เป็นอาหารเบาๆครับยามเช้าครับ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้โหมีควันออก เต็มเลย โดนัทมีรูครับ แป้งมีรู เดี๋ยวผมจะกลับไปไทเปนะครับเพื่อไปเช็คเอาท์โรงแรม โดยนั่งรถไฟTRA นะครับไต้หวัน Railway Association นะครับหรือเปล่านะตัวหลัง จริงๆก็ต้องมีซอสนะครับแต่ผมไม่ได้ไปเอา อุ้ยวัน วันนี้วันจันทร์ครับผู้คนทำงานครับ การจราจรก็คับคั่งนิดนึง ลองขนมปังนี่ดู ขนมปังไม่รู้ฮะ ขนมปังแป้ง แดดออกแล้วผมไม่ชอบแดด นี่คือร้านเขาชื่อร้าน ที่นี่การเดินทางมันเวลามันเป๊ะ กะเวลาได้ เพราะรถไฟวิ่ง 40 นาที หรือไม่ก็ 30 นาทีประมาณนั้น ผมไปทันเช็คเอาท์แน่นอนครับเที่ยงครับตอนนี้เวลา 9 โมงแล้ว เดี๋ยวพอไปถึงปั๊บที่พักอยู่ใกล้ๆกับสถานี ไทเป Main Station นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ สุดยอดครับอร่อยครับโอ้โห9 นาทีนะ แบบเพิ่งเคยเห็นอาหารเช้ามีผลไม้ให้ครับ